ครับ ครับพวกผม Toze Channel กับเล่นเพลงเก่านะครับผม อ่า อีกเพลงหนึ่งเลยครับ วันนี้ก็จัดมาต่อหน้าฉันต้องทำอย่างนั้นได้อย่างไรครับ แต่เป็นของ D2B นะ และผมจะพยายามทำให้เป็น Big Dan Beam ให้ได้สามคนในเพลงเดียวกันเลยครับ ลองดู ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรฮา ติกติกตุกตุกตุกตีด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 ี ดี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 จะจับมือเธอเบาๆสักครั้งฉันยังห้ามใจ แต่นี่ก็ไม่อยากจะให้ใครเขามองไม่ดี แต่เธอทำไมไม่แค่ว่าใจผู้ชายคนนี้ ทำยังก็ไม่มีฉันในสายตาตึงตึงตุกตึกตึกตุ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 กต้องสนิทขนาดไหนเธอจึงต้องว่าใจอะไรนักหนา หรือตลอดเวลา เธอไม่รู้ว่าฉันปวดใจ ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร ฮะ เห็นหรือเปล่าเห็นน้ำตา เวลาที่เธออยู่กับใคร ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร ฮะ เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆหรือเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกันเดเดเด เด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  เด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  เดเด เดเดเด เดเดเด ไม่อยากทำตัวระแวงวุ่นวายมันไว้วัน ตุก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 ติ๊ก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 เมื่อคนเราคบกันก็อยากเชื่อใจ อืม ถ้าหลับตาลงก็คงเห็นภาพของเธอกับใคร ติ๊ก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 สะกิดในหัวใจมันเจ็บเรื่อยมาตึงดึงทิกทิกทิกตุ๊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 กต้องสนิทขนาดไหน เธอจึงต้องว่าใจ อะไรนักหนา หรือตลอดเวลา เธอไม่รู้ว่าฉันปวดใจ ดึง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  ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร หา เห็นหรือเปล่าเห็นน้ำตา เวลาที่เธออยู่กับใคร ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร หา เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆหรือเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักอย่าอย่าใจเขา รู้ตัวเองหรือเปล่า ควรจะแค่ฉัน ต้องมาทนเห็น เห็นอยู่อย่างนั้น ฉันจะขาดใจ ดืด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